สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูนี้เลยค่ะ หน้าตาน่าทานแบบนี้นะคะ เราจะทำข้าวหมูกรอบกันค่ะวันนี้ ทำกันแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ วันนี้จะทำทั้งน้ำราดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มค่ะ ขั้นตอนการทอดหมูให้กรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น3ชั้นนะคะ ที่เลือกมาค่ะ พี่จะเลือกเอาแบบหนังบางๆนิดนึงนะคะ มันจะไม่เยอะค่ะ เลือกเอาส่วนที่เนื้อเยอะๆนะคะ หรือถ้าใครชอบมันเยอะก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ของพี่จะเลือกเอาแบบนี้นะคะ พี่ไม่ใช้เป็นแผ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวเอาไม้เสียบเอาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะคะ จะใช้ต้ม3ชั้นค่ะ ต้มน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่หมูลงไปต้มค่ะ ถ้าใครมีตะแกรงหรืออะไรลองตรงก้นหม้อหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อหนังจะได้ไม่ติดหม้อค่ะ อันนี้ก็ครบ10นาทีนะคะ เดี๋ยวจะเอาออกพักไว้ค่ะ พอพักไว้ให้เย็นจับได้นะคะ เราก็จะเอาส้อมมาจิ้มค่ะ จิ้มตรงหนังแบบนี้นะคะ จิ้มให้พรุนๆเลยค่ะ จิ้มได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เวลาทอดจะได้กรอบเร็วๆค่ะ จิ้มลงลึกๆหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นเกลือป่นนะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ ให้พอมีรสชาตินะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ นวดๆนิดนึงนะคะ เพื่อเกลือจะได้ซึมเข้าด้านในนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ลงไปบนหนังนะคะ แล้วเราก็มานวดให้เข้าในเนื้อหมูอีกทีนึงค่ะ ช้อนตักลงไปใส่ตรงๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเนื้อหมูเปรี้ยวนะคะ เวลาเราทอดความเปรี้ยวก็จะหายไปเองค่ะ นวดให้เข้าเนื้อแบบนี้นะคะ พอนวดเสร็จพี่ก็จะเอาไม้มาเสียบแบบนี้นะคะ จะได้ตากง่ายๆค่ะ เวลาตากก็เอาด้านหนังขึ้นนะคะ จะนำไปตากแดดไว้ประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำราดนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเขียนแปะไว้ให้นะคะ กระเทียมหอมแดงรากผักชีนะคะ อันนี้เป็นน้ำแป้งค่ะ ผสมแป้งนะคะ เต้าเจี้ยว ผงพะโล้ ขิง ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ พี่จะแปะส่วนผสมไว้ให้นะคะ น้ำมันพืชก็ไว้สำหรับเอามาผัดกระเทียมกับหอมแดงแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นขิงค่ะ ขูดเอานะคะ หรือจะใครจะสับเอาก็ได้ค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ ผงพะโล้ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำซุป อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ที่ใส่เมื่อกี้ค่ะ พอเราเคี่ยวให้เข้ากันแล้วนะคะ ชิมรสชาติได้ที่แล้วก็จะมากรอง1รอบค่ะ เราจะไม่เอากากนะคะ เอาแต่น้ำค่ะ นี่นะคะ พอได้น้ำแล้วเราก็ขึ้นตั้งไฟอีกรอบนึงค่ะ ให้เดือดแล้วก็ใส่แป้งที่ผสมน้ำลงไปนะคะ ใช้เป็นแป้งมันหรือว่าแป้งเท้ายายม่อมก็ได้ค่ะ ใช้แป้ง1ช้อนนะคะ ก็ผสมน้ำประมาณ3ช้อนนะคะ พอคนแป้งให้เข้ากันก็พักไว้นะคะ มาทำตัวน้ำจิ้มต่อเลยค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ ผสมกับซีอิ๊วหวานก็น้ำส้มสายชูค่ะ เอามาขึ้นตั้งไฟนะคะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนค่ะ แล้วก็จะเติมเกลือป่นนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลงไปค่ะ ชิมรสให้ได้ตามชอบนะคะ เค็มเปรี้ยวหวานนิดนึงค่ะ ส่วนพริกกระเทียมใส่ทีหลังนะคะ พักไว้ให้เย็นแล้วค่อยใส่ค่ะ ตอนนี้ทั้งน้ำซอสแล้วก็น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดหมูกันเลยค่ะ นี่นะคะ หมูที่เราตากแดดไว้ค่ะ อันนี้ของพี่ตากแดดไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นค่ะ ก็เลยแห้งแบบนี้นะคะ ถ้าแห้งๆแบบนี้เวลาทอดน้ำมันจะไม่กระเด็นค่ะ ตั้งน้ำมันร้อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้อะไรก็ได้นะคะ ลองตรงก้นกระทะนิดนึงค่ะ หนังจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ เอาด้านหนังลงทอดก่อนค่ะ ไฟนี้ใช้เป็นไฟกลางนะคะ สังเกตดูหนังนะคะ ถ้าเหลืองๆแบบตามที่เราต้องการแล้วก็กลับด้านได้เลยค่ะ แล้วก็กลับลงทอดอีกทีนึงนะคะ รอบแรกที่จะทอดประมาณ 10 นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็กลับด้านนะคะ ประมาณ 5 นาที แล้วก็กลับลงทอดอีกทีนึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าใครทานเลยก็หั่นแบบนี้ทานได้เลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ ทำกันง่ายๆเลยค่ะ ถ้าใครจะเก็บไว้หลายวันนะ แนะนำให้ทอดแบบนี้เสร็จเย็นแล้วก็เอาไปทอดซ้ำอีกทีนึงค่ะ จะได้กรอบหลายๆวันนะคะ ถ้าทานเลยก็อร่อยเลยค่ะ ตอนนี้กรอบนอกนุ่มในนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ การที่เราเลือกหมูแบบนี้นะคะ จะไม่มีแบบเหนียวแข็งเลยค่ะ ยิ่งทานตอนร้อนๆแบบนี้อร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่จานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ของพี่ทำไม่เยอะนะคะ เลยไม่ทำไว้ทานหลายวันค่ะ ตอนนี้ก็จะมาราดน้ำเลยนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆแต่อร่อยชัวร์ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ